หลังจากที่มีภาพ spy shot ถูกปล่อยมาทั้งในและต่างประเทศ 2-3 ครั้ง ในที่สุด Honda ก็ได้ปล่อยทีเซอร์รถยนต์รุ่นใหม่ ที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ โดยไม่มีการระบุชื่อรุ่น แต่ในวิดีโอกลับมีการเปิดเผยอย่างชัดเจน ว่ามันคือ Civic โฉมใหม่ โดยมีการระบุวันเผยโฉม เป็นวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ เร็วกว่าที่มีการคาดหมายมาก่อน ว่าจะมีการเปิดตัวในต้นปี 2021 ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอย รถสปอร์ตซีดานยอดนิยม หลังจากที่มีข่าวมานานหลายเดือน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ